มาพบกับเตนะคะในคลิปความรู้ที่เตแปลมาจากภาษาต่างประเทศนะคะ ถ้าใครที่เพิ่งเข้ามาใหม่ฝากกดไลค์กดแชร์กดหัวใจ คอมเมนต์เป็นกำลังใจกดติดตามเตได้ทุกช่องทางเลยค่ะ มาฟังกันเลยค่ะว่าวันนี้จะมีข้อมูลใด ๆ ที่น่าสนใจสำหรับทุกคนนะคะ อย่าลืมกดติดตามไว้นะคะ จะได้ไม่พลาดความรู้ดีๆจากเต
สวัสดีครับยินดีต้อนรับสู่การเจาะลึกเนื้อหาที่เราสนใจกันนะครับ วันนี้เรามีประเด็นที่น่าจะจุดประกายความคิดให้หลาย ๆ คนเลยครับ คือเรื่องของการสร้างความมั่งคั่งตลอดชีวิตนะครับ แม้ว่าเราอาจจะเริ่มต้นจากรายได้ที่ไม่สูงนัก ซึ่งเราจะมาลองสำรวจแนวคิดพวกนี้กัน จากเนื้อหาที่เราได้มาเป็นบทถอดเสียงจากหนังสือเสียงชื่อ How to Build Lifetime Wealth with Low Income ของ Wealth Books ครับ
ค่ะ ก็น่าสนใจทีเดียวค่ะ
ครับเป้าหมายเราวันนี้ก็คืออยากจะสกัดเอาแก่นความคิดที่ไม่ธรรมดา เกี่ยวกับการสร้างฐานะ ซึ่งบางทีอาจจะสวนทางกับที่เราเคยเชื่อกันมาเลยนะครับ เกี่ยวกับเรื่องรายได้เรื่องการศึกษา หรือแม้แต่วิธีการทำงานที่เราคุ้นเคยกันนะครับ
อือหือ
เพื่อให้เห็นภาพชัดขึ้นนะครับ ลองเริ่มจากแนวคิดแรกจากแหล่งข้อมูลนี้เลย ที่อาจจะทำให้ต้องแปลกใจกันนิดหน่อย คือเรื่องที่ว่าการมีใบปริญญา หรือว่าผลการเรียนดีเยี่ยมเนี่ยอาจจะไม่ใช่ปัจจัยตัดสินความสำเร็จทางการเงินเสมอไป
อืม อันนี้น่าสนใจ
ครับ เอาล่ะครับ มาค่อยๆ แกะดูแนวคิดนี้กันนะครับ ประเด็นแรกเลยนะครับ มาจากบทที่ 1 คือการทบทวนมุมมองเรื่องการศึกษากับความสำเร็จทางการเงิน เนื้อหาที่เราดูกันอยู่นี่ เขาเสนอว่าความสำเร็จในห้องเรียน มันไม่ได้แปรผันตรงกับความสำเร็จทางการเงินเสมอไปนะครับ เขามีการอ้างอิงถึงคนที่ประสบความสำเร็จมากๆระดับโลกหลายคนเลย ที่ไม่ได้มีพื้นฐานจากการเป็นนักเรียนดีเด่นอะไรแบบนั้นนะครับ
ใช่ค่ะ สิ่งที่น่าสนใจตรงนี้คือ ผู้เขียนเขาชี้ให้เห็นปัจจัยอื่นนอกเหนือจากใบปริญญา ที่มันเป็นแรงขับเคลื่อนสำคัญจริง ๆ สู่ความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นแบบความมุ่งมั่นมากๆ การทำงานหนัก ความคิดริเริ่มสร้างสรรค์หรือนวัตกรรมใหม่ๆ หรือแม้แต่ความกล้าที่จะเสี่ยง กล้าคิดนอกกรอบนะคะ ซึ่งมันต่างจากสูตรสำเร็จเดิมๆ ที่เราอาจจะชินกันว่า ต้องเรียนเก่งๆ นะ ถึงจะได้งานดีๆ ปัจจัยพวกนี้ต่างหากที่มักจะเป็นตัวแปรสำคัญในการสร้างความมั่งคั่งค่ะ ไม่ใช่แค่ใบปริญญาอย่างเดียว
อ๋อ ครับครับเข้าใจเลยครับ เหมือนกับว่าเส้นทางสู่ความสำเร็จมันมีได้หลายหลากกว่าที่เราคิดเยอะเลย งั้นข้อคิดสำคัญจากเนื้อหาตรงนี้ก็น่าจะเป็นการกระตุ้น ให้เราไม่ไปยึดติดกับเรื่องเกรด หรือการเปรียบเทียบเชิงวิชาการกับคนอื่นมากเกินไป แต่ให้ความสำคัญกับการค้นหาแนวทางของตัวเองมากกว่า กล้าที่จะแตกต่าง กล้าเสี่ยง แล้วก็ลงมือทำในสิ่งที่เชื่อมั่นจริง ๆ นะครับ
ใช่เลยค่ะ และมุมมองนี้ก็นำไปสู่ประเด็นสำคัญอีกเรื่องที่ถูกหยิบยกขึ้นมาเหมือนกัน นั่นก็คือการขาดการศึกษาด้านการเงินในระบบการศึกษาปกตินะคะ คือส่วนใหญ่แล้วทักษะการบริหารจัดการเงินพวกเนี้ยเรามักจะเรียนรู้กันในครอบครัวซะมากกว่า ซึ่งตรงนี้ก็อาจจะสร้างความเหลื่อมล้ำได้นะคะสำหรับเด็กในครอบครัวที่ไม่ได้มีฐานะดีหรือว่าขาดความรู้ด้านนี้อยู่แล้ว ในหนังสือ Wealth Books เขาจะย้ำเลยค่ะว่า ความรู้ทางการเงินหรือ financial literacy เนี่ยมันมีพลังมากกว่าตัวเงินซะอีก การเอาความรู้ด้านนี้เข้าไปในหลักสูตรการศึกษา ก็น่าจะเป็นเครื่องมือสำคัญนะคะ ที่จะช่วยให้คนรุ่นใหม่แบบหลุดพ้นจากวงจรความยากจนได้
อืม น่าคิดมากครับ พอเราตั้งคำถามกับการศึกษาแบบเดิมๆแล้ว คำถามต่อไปที่ตามมาก็คือ แล้วเรื่องการทำงานล่ะครับ เรามักถูกสอนให้มองหางานที่มั่นคงคงใช่ไหมครับ แต่เนื้อหาในบทที่2เนี่ยเสนอแนวคิดที่ผมว่าทรงพลังมาก แล้วก็อาจจะท้าทายความคิดเดิมๆของเราพอสมควร นั่นคือ อย่าทำงานเพื่อเงิน แต่จงให้เงินทำงานให้คุณ
อือหือ คมมากค่ะ
ครับ เขามีการเปรียบเทียบให้เห็นภาพชัดเจนเลย ระหว่างคนส่วนใหญ่ที่ใช้เวลาใช้แรงงานไปแลกค่าจ้าง กับกลุ่มคนที่เข้าใจกลไกของสิ่งที่เรียกว่า รายได้เชิงรับหรือ passive income แล้วก็พลังการลงทุนนะครับ
ค่ะ ถ้าเราเชื่อมโยงสิ่งนี้กับภาพรวมที่ใหญ่ขึ้นนะคะ จะเห็นเลยว่าเป็นความแตกต่างในกรอบความคิด แล้วก็กลยุทธ์ทางการเงินเลยค่ะ คือเนื้อหาในหนังสือเสียงเขาอธิบายว่า คนที่สร้างฐานะได้ มักจะมองหาทางใช้ทรัพยากรที่มีอยู่ ไม่ว่าจะเป็นเงิน ความรู้หรือเครือข่ายต่างๆ เพื่อสร้างกระแสเงินสดให้มันไหลเข้ามาเพิ่มเติม โดยที่ไม่ต้องใช้แรงงานตัวเองแลกโดยตรงตลอดเวลา
อ๋อ ครับครับ
ว่ากันง่าย ๆ ก็คือให้เงินมันไหลเข้ากระเป๋าเราเรื่อยๆ โดยที่เราไม่ต้องเอาเวลาไปแลกโดยตรงตลอดเนี่ยคะ เหมือนเราปลูกต้นไม้ที่มันให้ผลเราเก็บกินได้เรื่อยๆ แทนที่จะต้องออกไปหาผลไม้ทุกวันนะคะ
เห็นภาพเลยครับ
ซึ่งมันต่างจากการรับเงินเดือนที่พอเราหยุดทำงานรายได้มันก็หยุดตามไปด้วย ตัวอย่างที่ชัดๆ ก็เช่นการลงทุนในอสังหาริมทรัพย์ เพื่อให้เช่า หรือลงทุนในหุ้น พันธบัตร หรือสร้างธุรกิจที่มันเดินไปได้ด้วยระบบของมันเอง หัวใจสำคัญจริง ๆ คือการสร้างและกระจายแหล่งรายได้ให้หลากหลายค่ะ อันนี้จะนำไปสู่ความมั่นคง แล้วก็การส่งต่อความมั่งคั่งในระยะยาวได้
ครับ แล้วก็มีคำอธิบายเกี่ยวกับสิ่งที่เราอาจเคยได้ยินบ่อยๆ ว่า วงจรรูปหนูวิ่ง หรือ rat race เนี่ยครับ เขาอธิบายไว้เห็นภาพเลย ลองนึกตามนะครับ เริ่มจากรับเงินเดือนมาปุ๊บ
ค่ะ
ก็เริ่มคิดถึงของที่อยากได้ อยากมีนู่นนี่นั่น แล้วก็เกิดความกลัวว่าจะไม่มีเงินพอใช้จ่าย หรือกลัวความไม่มั่นคงในอนาคต
อืม ใช่ค่ะ
ทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก เพื่อรักษาสถานะ หรืออยากจะเพิ่มรายได้ ชีวิตมันก็จะวนเวียนอยู่กับตื่นนอน ไปทำงาน กลับบ้าน จ่ายบิล วนไปแบบนี้
อืม
ความกลัวว่าจะไม่มี กับความอยากที่จะมี มันกลายเป็นแรงขับเคลื่อนหลักไป พอรายได้เพิ่มขึ้น อ้าว ค่าใช้จ่ายก็มักจะขยับตามไปด้วย
ใช่ค่ะ ตรงนี้สำคัญมาก
สุดท้ายก็ติดอยู่ในวงวนเดิมๆนี่แหละครับ ไม่สามารถหลุดออกมาสร้างความมั่งคั่งที่แท้จริงได้สักที
ประเด็นสำคัญที่ผู้เขียนพยายามจะสื่อก็คือ การหลุดพ้นจากการพึ่งพารายได้ทางเดียวอย่างเช่นเงินเดือนนะคะ มันจะช่วยเปิดโลกทัศน์ให้เรามองเห็นโอกาสในการสร้างความมั่งคั่ง ที่เราอาจจะเคยมองข้ามไป เพราะเราอาจจะมัวแต่กังวลเรื่องความอยู่รอด หรือความมั่นคงในปัจจุบันมากเกินไป คนที่เปิดใจให้กับความเป็นไปได้ใหม่ๆ มักจะมองเห็นช่องทางเหล่านี้อยู่เสมอค่ะ การเปลี่ยนมุมมองตรงนี้เลยเป็นก้าวแรกที่สำคัญมากๆเลย
ครับผมมาถึงอีกประเด็นที่เหมือนเป็นหัวใจสำคัญของการสร้างความมั่งคั่งตามแนวคิดนี้เลยนะครับ อยู่ในบทที่ 3 ครับ ว่าด้วยเรื่องสินทรัพย์ปะทะหนี้สิน กฎพื้นฐานที่เขาเน้นย้ำมากๆเลยก็คือ ถ้าอยากจะสร้างฐานะต้องเข้าใจความแตกต่าง แล้วก็รู้จักซื้อสินทรัพย์
ค่ะ อันนี้คือคีย์เลย
ครับคำจำกัดความตามเนื้อหาที่เราศึกษามานะครับ คือสินทรัพย์หรือ asset เนี่ยคือทุกสิ่งที่สามารถสร้างรายได้ หรือทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าเรา
อืม
ตัวอย่างก็เช่น อสังหาริมทรัพย์ที่ปล่อยเช่าได้ หุ้นที่จ่ายปันผล หรือธุรกิจที่มันสร้างกำไรให้เรา
ค่ะ
ส่วนหนี้สินหรือ liability คือทุกสิ่งที่ดึงเงินออกจากกระเป๋า หรือทำให้เงินไหลออกไป
ใช่
เช่นหนี้บัตรเครดิตที่เราต้องจ่ายดอกเบี้ย สินเชื่อรถยนต์ที่ต้องผ่อน หรือค่าใช้จ่ายต่างๆ ที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดรายได้กลับคืนมา
ถูกต้องเลยค่ะ การสร้างความมั่งคั่งในมุมมองนี้ก็คือกระบวนการสะสมสินทรัพย์อย่างต่อเนื่องไปเรื่อยๆ เพราะสินทรัพย์คือสิ่งที่ทำงานสร้างเงินให้เราไงคะ มันมีศักยภาพที่จะเพิ่มมูลค่าแล้วก็สร้างกระแสเงินสดเชิงรับได้ ในทางกลับกันหนี้สินเนี่ยมันจะคอยดึงรั้งสถานะทางการเงินของเราเอาไว้ สิ่งที่น่าสนใจแล้วก็อาจจะเป็นกับดักสำคัญเลยนะคะ คือเนื้อหาเขาชี้ว่าคนจำนวนมากโดยเฉพาะชนชั้นกลาง มักจะเข้าใจผิด คิดว่าหนี้สินบางประเภทเนี่ยมันเป็นสินทรัพย์
ตรงนี้แหละครับที่น่าสนใจมากๆ แล้วก็อาจจะกระทบความเชื่อของหลาย ๆ คนเลย คือเนื้อหาในหนังสือเสียงเนี่ยเขาท้าทายความคิดที่ว่าบ้านคือสินทรัพย์ที่ดีที่สุด หรือเป็นการลงทุนอันดับแรกที่ควรจะต้องมี
อือหือ ประเด็นนี้แรงเหมือนกันนะคะ
ครับ เขาให้เหตุผลว่าบ้านที่เราอยู่อาศัยหลักหรือ primary residence เนี่ยในทางปฏิบัติเพื่อการสร้างความมั่งคั่งแล้ว มันอาจจะทำหน้าที่เหมือนหนี้สินมากกว่าสินทรัพย์ซะอีก
เอ้าทำไมล่ะคะ
ค่าประกันต่าง
จริงค่ะ มีค่าใช้จ่ายจุกจิกเยอะ
ๆ ครับ ซึ่งภาระพวกนี้อาจจะทำให้เราต้องทำงานหนักขึ้นไปอีก เพื่อหาเงินมาจ่ายไงครับ 2 คือ บ้านที่เราอยู่เองมันไม่ได้สร้างกระแสเงินสดรับเข้ามาโดยตรง เหมือนกับอสังหาริมทรัพย์ที่เราซื้อมาเพื่อปล่อยเช่า
อ๋อค่ะ
ครับ 3 คือเงินทุนก้อนใหญ่ของเรามักจะถูกผูกติดอยู่กับบ้านทำให้เราเสียโอกาสที่จะนำเงินจำนวนนั้นไปลงทุนในสินทรัพย์ประเภทอื่น ที่อาจจะเติบโตได้เร็วกว่า หรือสร้างผลตอบแทนได้ดีกว่า หรือที่เรียกว่าต้นทุนค่าเสียโอกาส opportunity cost นะครับ
อืม เข้าใจประเด็นนี้ค่ะ
พูดง่ายๆคือพอเราเลือกทางหนึ่ง ซื้อบ้านอยู่เอง เราก็อาจได้ผลตอบแทนจากอีกทาง เอาเงินไปลงทุนอย่างอื่น ที่อาจจะดีกว่าในแง่ของการสร้างความมั่งคั่งไงครับ และสุดท้ายคือ บ่อยครั้งการมีบ้านเพื่ออยู่เอง มันก็เป็นการสร้างรูปแบบกระแสเงินสดของชนชั้นกลาง คือเงินมันจะไหลออกจากช่องหนี้สิน พวกค่าผ่อนค่าบำรุงรักษา อย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะไหลเข้าช่องสินทรัพย์
ใช่เลยค่ะ เนื้อหาเขาสรุปผลกระทบของการตัดสินใจซื้อบ้าน เพื่ออาศัยไว้ 2 ประการหลักๆ เลยค่ะ คือ 1. การสูญเสียเวลา ซึ่งเป็นช่วงเวลาที่สินทรัพย์อื่นๆ อาจกำลังเติบโตสร้างมูลค่าเพิ่มให้เราได้ และ 2. การสูญเสียเงินทุน ที่แทนที่จะได้นำไปต่อยอด กลับต้องเอามาใช้จ่ายกับค่าบำรุงรักษาต่างๆ ของบ้านแทน
ครับผม
ซึ่งทั้งหมดนี้มันสะท้อนปัญหาทางการเงินที่พบได้บ่อยในกลุ่มชนชั้นกลาง ตามที่ผู้เขียนเขาระบุไว้นะคะ คือแม้ว่ารายได้จะเพิ่มขึ้น แต่รายจ่ายก็มักจะเพิ่มตามไปด้วย
อืม
ในขณะที่คอลัมน์สินทรัพย์อาจจะไม่เติบโตเท่าที่ควร แต่คอลัมน์หนี้สินกลับพอกพูนขึ้นเรื่อยๆ นี่จึงเป็นเหตุผลที่แนวคิดนี้สนับสนุนการกระจายการลงทุน ไปยังสินทรัพย์ที่หลากหลายค่ะ ไม่ใช่แค่การมีบ้านเพียงอย่างเดียว
ครับ ชัดเจนมากครับ แนวคิดเหล่านี้ก็เชื่อมโยงมาถึงบทที่ 4 และ 5 ซึ่งพูดถึงเรื่องการเริ่มต้นธุรกิจของตัวเอง แล้วก็ความฉลาดทางการเงินครับ มุมมองที่น่าสนใจก็คือการสร้างธุรกิจของตัวเองเนี่ยถือเป็นการสร้างสินทรัพย์ที่ทรงพลังอย่างหนึ่งเลย ในการนำไปสู่ความมั่นคงทางการเงิน
ค่ะ
เขามีการเปรียบเทียบว่า เวลาเราทำงานเป็นลูกจ้าง เรากำลังทำงานเพื่อสร้างความมั่งคั่งให้ใครบ้าง ก็ให้เจ้าของบริษัท ให้รัฐบาล ผ่านภาษี แล้วก็ให้ธนาคารผ่านดอกเบี้ยเงินกู้จำนองต่างๆ
อือฮึเห็นภาพเลยค่ะ
แต่การสร้างธุรกิจของตัวเองคือการสร้างสินทรัพย์ที่เป็นของเราโดยตรงเลย
มุมมองนั้นน่าสนใจมากค่ะ ธุรกิจในฐานะสินทรัพย์เนี่ยมันสามารถเติบโตได้ สร้างกระแสเงินสดได้ และที่สำคัญคือมันช่วยให้เราควบคุมอนาคตทางการเงินของตัวเองได้มากขึ้นด้วย นอกจากนี้ยังเป็นการกระจายความเสี่ยงไม่ต้องพึ่งพารายได้จากแหล่งเดียว แล้วก็สร้างความมั่นคงในระยะยาวได้ด้วยค่ะ เนื้อหาที่ได้มาเขายังให้ข้อคิดอีกว่า เราไม่จำเป็นต้องลาออกจากงานประจำทันทีเพื่อมาสร้างธุรกิจก็ได้นะคะ
อ๋อครับ
แต่ให้เริ่มคิดถึงการนำเงินส่วนหนึ่งไปลงทุนในสินทรัพย์ที่แท้จริงอย่างสม่ำเสมอ แทนที่จะใช้จ่ายไปกับหนี้สิน หรือของใช้ส่วนตัวที่มูลค่ามันมีแต่จะลดลงเรื่อยๆ
อย่างเช่น
ตัวอย่างที่ชัดเจนมากก็คือ รถยนต์คันใหม่ไงคะ ซึ่งผู้เขียนเขาชี้ว่ามูลค่ามันอาจจะหายไปเกือบ 30%ทันทีที่เราขับออกจากโชว์รูมเลย
โอ้โหเยอะเหมือนกันนะครับ
ใช่ค่ะ แม้ว่าธนาคารอาจจะนับเป็นหลักทรัพย์ค้ำประกันได้ แต่มันไม่ใช่สินทรัพย์ที่จะช่วยสร้างความมั่งคั่งให้เราในระยะยาวเลยค่ะ
ความมั่งคั่งที่แท้จริงมันไม่ได้อยู่ในรูปของเงินสดหรือวัตถุที่เราครอบครองหรอกนะครับ
อ้าว แล้วมันอยู่ไหนคะ
แต่มันอยู่ในความคิดและความรู้ความเข้าใจของเราต่างหากครับ จิตใจที่ได้รับการฝึกฝนให้มีความเฉียบคมทางการเงิน จะสามารถมองเห็นโอกาสในการสร้างเงิน สร้างธุรกิจ หรือสร้างการลงทุนที่คนทั่วๆไปอาจจะมองไม่เห็น และทั้งหมดนี้มันมีความหมายในทางปฏิบัติยังไงครับ
ความหมายสำคัญก็คือ การให้ความสำคัญกับการเรียนรู้และพัฒนาตัวเองอย่างไม่หยุดยั้งค่ะ มีแนวคิดหนึ่งที่ถูกเน้นย้ำเลยคือทำงานเพื่อเรียนรู้ ไม่ใช่แค่เพื่อรับเงิน
อืม อันนี้น่าสนใจ
แน่นอนค่ะว่าเราทำงานเพื่อเงิน แต่ไม่ควรหยุดแค่นั้น ควรมองว่าทุกๆงานที่เราทำคือโอกาสในการเรียนรู้ทักษะใหม่ๆ ที่จำเป็นต่อการเติบโต และความสำเร็จในระยะยาวของเรา เนื้อหาเขาระบุทักษะสำคัญไว้หลายด้านเลยนะคะ ไม่ใช่แค่ความรู้เฉพาะทาง แต่รวมถึงทักษะการบริหารจัดการด้วย เช่น การบริหารกระแสเงินสด การบริหารเวลา และการบริหารคน
ครับผม
นอกจากนี้ทักษะที่มักจะถูกมองข้ามไป แต่สำคัญมากๆเลย คือทักษะด้านการสื่อสาร การขาย และการตลาดค่ะ การที่เราสามารถเป็นทั้งผู้เรียนรู้ที่ดี เป็นนักขาย เป็นนักการตลาดที่เข้าใจลูกค้า รวมถึงสามารถถ่ายทอดความรู้ให้ผู้อื่นได้ และเรียนรู้จากผู้อื่นได้ด้วย สิ่งเหล่านี้คือองค์ประกอบสำคัญของความฉลาดทางการเงิน ที่จะนำไปสู่ความมั่งคั่งที่ยั่งยืนได้จริง ๆ ค่ะ
โอ้โห วันนี้เราได้เจาะลึกแนวคิดที่ทั้งเข้มข้น แล้วก็ท้าทายมุมมองเดิมๆของเราเกี่ยวกับการเงินจริง ๆ นะครับ ถ้าจะให้สรุปแก่นสำคัญที่เราได้สำรวจจากเนื้อหา How to Build Lifetime Wealth with Low Income ในวันนี้นะครับ ก็คงจะเป็น 1. คือความสำเร็จทางการเงิน มันไม่ได้ผูกติดอยู่กับวุฒิการศึกษาหรือเกรดในใบปริญญาเสมอไป
ค่ะ อันนี้ชัดเจน
2. คือพลังของแนวคิดให้เงินทำงานแทนเราผ่านการสร้างรายได้เชิงรับและการลงทุน
ใช่ค่ะ
3. คือความสำคัญอย่างยิ่งยวดเลยของการแยกแยะ สินทรัพย์ที่สร้างเงินออกจากหนี้สินที่ดึงเงินออกไป แล้วก็มุ่งมั่นสะสมสินทรัพย์
อันนี้หัวใจเลย
4. คือศักยภาพของการเป็นเจ้าของธุรกิจ ในฐานะเครื่องมือสร้างความมั่นคงทางการเงิน และสุดท้ายก็คือพลังที่แท้จริงของความฉลาดทางการเงิน ซึ่งมันเกิดจากการเรียนรู้และพัฒนาความคิดอย่างต่อเนื่องนี่เองครับ
ใช่เลยค่ะ ข้อสรุปที่สำคัญที่สุดจากเนื้อหาทั้งหมดนี้ อาจจะเป็นเรื่องของการปรับเปลี่ยนกรอบความคิดหรือ mindset ที่เรามีต่อเรื่องเงิน การทำงานและการสร้างความมั่งคั่งนะคะ การเปิดใจเรียนรู้แนวคิดใหม่ๆ แล้วก็พัฒนาความเข้าใจทางการเงินอย่างสม่ำเสมอเนี่ย คือกุญแจสำคัญเลยค่ะ ที่จะช่วยให้เราสร้างอนาคตทางการเงินที่ดีขึ้นได้ ไม่ว่าจุดเริ่มต้นของเราจะเป็นอย่างไรก็ตาม พลังที่แท้จริงมันอยู่ที่ความคิดและความรู้ของเรานี่เองค่ะ
ครับผม และเพื่อเป็นการปิดท้ายนะครับ ชวนให้กลับไปขบคิดกันต่อ ในเมื่อเนื้อหานี้เน้นย้ำว่า ความฉลาดทางการเงินเป็นสิ่งสำคัญมากๆ และความมั่งคั่งที่แท้จริงก็อยู่ในคิดของเราเอง คำถามที่น่าสนใจก็คือ แล้วอะไรคือก้าวเล็กๆ ก้าวแรกที่เราทุกคนสามารถเริ่มลงมือทำได้ตั้งแต่วันนี้ เพื่อฝึกฝนและพัฒนาความคิดทางการเงินของตัวเองให้เฉียบคมขึ้น แม้ว่าเราจะยังไม่มีเงินทุนมากมายให้เริ่มต้นก็ตาม ลองนำคำถามนี้กลับไปคิดต่อยอดกันดูนะครับ
ยุคนี้นะคะก็ต้องหาความรู้เพิ่มเติมในการพัฒนาตัวเองมากขึ้น ตอนนี้เตก็มีคอร์สสอนนะคะ เป็นคอร์ส AI นะคะ ที่นำ AI มาใช้กับชีวิตประจำวันสำหรับคนที่เป็นมือใหม่ low tech เริ่มต้นจากศูนย์เลย คอร์ส Smart Living with AI พลิกชีวิตจับเงินง่ายได้ทุกที่นะคะ สอนทั้งหมดมากกว่า 35 บทเรียน มี 4 กลุ่มใหญ่ ๆ ในการนำมาประยุกต์ใช้กับชีวิตประจำวัน เรื่องการแก้ปัญหา การพัฒนาตัวเอง เรื่องการนำมาใช้ความรู้การเงินการลงทุน การวางแผนการเงิน การวางแผนเกษียณ รวมถึงการสร้างรายได้ด้วยนะคะนำ AI มาใช้สร้างรายได้ทำออนไลน์ทำได้ที่บ้านเลยค่ะ ถ้าใครสนใจตอนนี้รับจำนวนจำกัดนะคะ เฉพาะ 20 คนแรกเท่านั้นที่ได้ราคานี้สำหรับคนที่เห็นคลิปนี้นะคะ ก็เต็มแล้วก็จะปรับราคาขึ้นเรื่อยๆ จนถึง 6,500 นะคะ ถ้าใครสนใจก็สมัครได้เลย ติดต่อ LINE แอดได้เลยค่ะ